จากที่มีข่าวในสื่อโซเชียลนะคะว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะโดนแบ่งจ่ายเป็นงวดงวด เรื่องจริงจะเป็นยังไงนั้นคลิปนี้มีคำตอบนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหาพร้อมๆกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ ข่าวสารนี้นะคะพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ไว้นั่นเองนะคะ กระแสข่าวแบ่งจ่ายในนโยบายดิจิทัลเป็นหลายงวด เป็นความเห็นส่วนตัวในเชิงวิชาการ พรรคเพื่อไทยยืนยัน หนึ่งหมื่น บาท งวดเดียว สร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจกระตุ้นทั้งการบริโภคและการลงทุนทั่วประเทศ
พรรคเพื่อไทยจะจ่ายงวดเดียว หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะ เป็นการยืนยันผ่านทางโซเชียลมีเดียของทางพรรคเพื่อไทยเองนะคะ โดยบอกว่าจ่ายงวดเดียวเพื่อสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจ กระตุ้นทั้งการบริโภคและการลงทุนทั้งประเทศ สำหรับนโยบายการให้เงินดิจิทัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน จะให้สำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า สิบหก ปีขึ้นไป และยังไม่ได้มีการกำหนดช่วงเวลาของโครงการแต่อย่างใด รวมถึงยังไม่ได้กำหนดตัวแอปพลิเคชันสำหรับจะใช้งานดังกล่าวนี้ด้วยนะคะ
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนใหม่พูดถึงนโยบายค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายครับว่าเป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้ประกาศไว้ถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงเนื่องจากว่าต้องใช้งบประมาณในการสนับสนุนดังนั้นก็จะมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงการคลังการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยกรมการขนส่งทางรางเพื่อดูแนวทางถึงแหล่งเงินรวมถึงวางกรอบระยะเวลาในการดำเนินการครับ ทั้งนี้มีรายงานว่าคุณสุริยะจะเข้ากระทรวงคมนาคมในวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ในเวลา เก้านาฬิกาซึ่งวันนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศเดินหน้านโยบายสำคัญครับอย่างเช่นรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายขยายขีดความสามารถสนามบินเมกะโปรเจกต์ต่างๆโดยการลดค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายมีการศึกษาตามกลุ่มเป้าหมายผู้เดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชน สอง กรณีครับก็คือ หนึ่ง กลุ่มประชาชนผู้ใช้บริการทั่วไป สอง กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจากการศึกษาพบว่าในกลุ่มประชาชนผู้ใช้บริการทั่วไปหากรัฐจัดเก็บค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสายคาดว่าต้องใช้เงินอุดหนุน ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านบาทต่อปีส่วนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคาดว่าต้องใช้เงินอุดหนุน สามร้อยเจ็ด ล้านบาทต่อปีครับ มาดูความเคลื่อนไหวของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันบ้างคุณชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยตกลงกันกับทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ครับว่ากำกับดูแลกรมไหนและยังไม่ได้แบ่งงานกันอย่างเป็นทางการแต่พร้อมที่จะทำหน้าที่ทันทีโดยนโยบายพรรคเพื่อไทยก็ต้องเร่งขับเคลื่อนนโยบายพักหนี้เกษตรกรครับโดยจะพักหนี้เกษตรกร สาม ปีทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยทันทีก็จะทำควบคู่ไปกับการสร้างรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรเพิ่มขึ้น สาม เท่าภายใน สี่ ปีนั่นเองนะครับ
และคลิปข่าวสารในเรื่องนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่อง ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ด้วยนะคะ ที่ได้โพสต์ข้อมูลข่าวสารไว้ และทางช่องก็ได้นำมาอัปเดตมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ นอกจากเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ก็ยังมีหลายนโยบายเลยนะคะ ที่ทางรัฐบาลเพื่อไทยนะคะ จะทำเพื่อประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการแก้หนี้เกษตรกรนะคะ ทั้งต้นและดอกนะคะ แล้วก็ต้องมาดูกันว่านะคะ ทั้งต้นและดอกเนี่ยจะอยู่ในวงเงินเท่าไหร่นะคะ และจะเริ่มทำเมื่อไหร่ เช่นเดียวกันนะคะ กับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ซึ่งคาดว่าจะมีการเริ่มใช้ในต้นปีหน้านั่นเองนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ระบุวันออกมานะคะว่าจะใช้ในเดือนไหนนะคะ แต่ความเป็นไปได้ก็น่าจะอยู่ในเดือนกุมภามีนาเมษาอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจในต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ และก็มีหลายท่านเลยนะคะ สงสัยเกี่ยวกับรัศมีในการใช้นะคะ อันนี้ยังต้องบอกว่ารอฟังข่าวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตระหนกตกใจไปนะคะ เพราะบางคนเนี่ยถึงขนาดว่าแล้วมันจะใช้ยังไง มันจะใช้ได้เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ รอฟังข่าวก่อน เดี๋ยวทางช่องนะคะ จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะ ถ้ามีข่าวออกมานะคะ แต่ว่าเรื่องรัศมีในการใช้นะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้บอกแล้วนะคะว่าจะทำการในระบบบล็อกเชนนะคะ ก็ซึ่งจะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ในการขยายรัศมีนั่นเองนะคะ จากตอนแรกที่กำหนดไว้ที่ สี่ กิโลเมตรนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าบางพื้นที่นะคะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ร้านค้าก็ไกลจากบ้านที่เราอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะต้องมีการขยายรัศมีในการใช้ตรงนี้นะคะ รอฟังข่าวก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเริ่มใช้วันไหน รัศมีจะต้องได้มากสุดเท่าไหน และเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่จะนำมาใช้นะคะ และส่วนใครที่ไม่ได้มีโทรศัพท์นะคะ ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจ เพราะว่าเงินนี้นะคะ เขาจะให้ตามทะเบียนราษฎร์คือเข้าให้ในบัตรประชาชนเลยพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ไม่ได้มีโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้มีสื่อโซเชียลอะไรเลย สามารถนำบัตรประชาชนนี้ไปใช้ที่ร้านค้าได้เลยนะคะ เขาอาจจะออกมาเป็น คิว อาร์ Code หรืออาจจะออกมาเป็นรหัสให้ เพื่อที่จะให้เรานำไปใช้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกดติดตามทางช่องไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่อง คลิปนี้ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ